เพื่อนๆ มื้อนี้พี่บัวมีผลไม้อีกชนิดหนึ่ง สิมาแนะนำเพื่อนๆ นะคะ อันนี้บ่แม่นเบอร์รี่นะคะทุกคน อันนี้บ่แม่นเบอร์รี่ค่ะ เป็นผลไม้ทั่วๆ ไปนะคะ เพิ่นสิเป็นตระกูลเดียวกันกับพลัมนะคะ แต่ในเป็นภาษาเยอรมันเอิ้นชื่อว่ามิราเบล ภาษาไทยก็เอิ้นมิราเบลคือกันค่ะทุกคน แต่พี่บัวบ่ฮู้ว่ามันเป็นสีเหลืองหรือว่าเป็นสีแดงนะคะ แล้วผลไม้ชนิดนี้ก็สิมีรสหวาน บางต้นก็สิรสหวานนะคะ บางต้นก็สิส้มค่ะ แต่พี่บัวคิดว่านี่สิเป็นรสหวาน เพราะว่าบ่แม่นเป็นเมลาเบลป่านะคะทุกคน ต้นเมลาเบลป่าอยู่หลังบ้านพี่บัวก็มีค่ะ แต่พี่บัวบ่ทันให้เพื่อนๆ เบิ่ง เพิ่นสิบ่ลูกใหญ่ไปเยอะกว่านี้นะคะทุกคน เต็มที่ก็คือบักทันน้อย บักทันเฮาเด้อค่ะนี่ หน่วยคือบักทันเฮาค่ะ นี่ สิมีรสชาติเปรี้ยวนะคะทุกคน หน่วยอ่อนเพิ่นสิเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าถ้าเพิ่นสุกงอมเพิ่นสิหวานค่ะทุกคน ส้มคักพี่น้อง หลายๆ คนเพิ่นสิเอาไปกินแทนบักทันเด้อค่ะนี่ คนที่อยู่เมืองนอกนะคะ เพราะว่ามันบ่ได้ขึ้นแต่อยู่เยอรมันค่ะทุกคน มันขึ้นหลายๆ ประเทศนะคะ ส้ม กินบักทันส้มดีดีเด้อค่ะ แต่ก่อนพี่บัวมีอยู่ต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้าน แต่เป็นเมลาเบลป่านะคะทุกคน ออกเปรี้ยวหวานแซ่บค่ะ กินคือบักทันเฮาเลยแหละ ลักษณะใบเพิ่นก็คล้ายๆ ใบบักทันนะคะทุกคน นี่ค่ะ คล้ายๆ ใบพุทรานะคะเพื่อนๆ แต่บ่แม่นพุทรานะคะ อย่าเข้าใจผิด เพิ่นเป็นต้นเมลาเบลค่ะทุกคน <laughs> กินสุกได้แล้วก็กินดิบก็ได้คือกันค่ะ <laughs> พี่บัวเคยเก็บกินสมัยก่อน ในเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้ค่ะทุกคน จิ้มเกลือพริกเกลือแซ่บแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ในเพิ่น ใบเพิ่นเนี่ย ใบบักทันจั่งใดก็จั่งซั้นนะคะเนี่ย ใบคือใบบักทันเลยค่ะ ใบน้อยๆ กลมๆ นะคะ อันนี้เพิ่นชื่อเมลาเบลนะคะ แล้วก็สิมีอีกอย่างหนึ่งชื่อฟลอมนะคะ ฟลอมมันเพิ่นสิลูกใหญ่ ลูกส่ำนี้ค่ะ สีดำ สีดำนะคะ ลูกใหญ่สิ อันนั้นฟลอม อันนี้ตระกูลเดียวกันนะคะทุกคน ตระกูลเดียวกัน รสชาติก็คล้ายๆ กันค่ะ ฟลอมกับลูกดิบเพิ่นก็ส้มคือกันค่ะ นี่ค่ะ แต่อันนี้สิบ่ลูกใหญ่นะคะทุกคน ลูกคือพุทราบ้านเฮาเลยล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนพุทราบ้านเฮาเลยล่ะค่ะนี่ นี่ แล้วก็มันสิมีสองชนิดนะคะ อีกชนิดหนึ่งมันสิมีลูกสีแดงนะคะทุกคน มีลูกสีแดง อันนี้สีแดงแล้วก็สีเหลือง แต่พี่บัวว่าสีเหลืองมันสิหวานกว่าสีแดงนะคะ อันนี้เพิ่นมันต้นยังน้อยอยู่เนาะ ต้นยังน้อยอยู่ เนี่ยค่ะ นี่ประมาณบ่เกินสิ 3 ปีนะคะทุกคน ต้นนี้ ปกติแล้วต้นนี้สิใหญ่ค่ะ ใหญ่ ใหญ่สูงแบบใหญ่สูงเลยค่ะ เหมือนต้นบักกะทันเฮาเลยแหละนี่ ใหญ่ส่ำต้นบักกะทันเฮาเลยเพื่อนๆ เบิ่ง เดี๋ยวพี่บัวสิมาอัปเดตแต่ตอนเพิ่นอันสุกให้เบิ่งเด้อค่ะทุกคน เพราะว่าพี่บัวเฮ็ดงานอยู่นี่ <laughs> พี่บัวสิได้ชมก่อนหมู่ค่ะ <laughs> ต้นอัน <laughs> ผลไม้แถวเนี่ยค่ะ เบิ่ง เบิ่งนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆ คิดว่าน่าสิติดปีแรกนะคะทุกคน น่าสิติดปีแรกค่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ พี่บัวคิดว่ามันน่าสิดองคือบักทันดองได้นะคะทุกคน นี่ แบบนี้ค่ะ แต่ว่ามันเป็นของหม่องเฮ็ดงานนะคะทุกคน โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละค่ะ มันมีอยู่สองต้นนะคะ ต้นนั้นบ่ติดจักหน่วยค่ะทุกคน นั่น มีจักหน่วยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ